รีวิวอ่ะเอ่อประโยคที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
เรามาดูกันเลยค่ะ โอเค
เป็นความรู้สึกที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้มีทั้งหมดกี่คำครับ
อ่ามีทั้งหมดกี่ประโยคเอ่ย one two three four five
one two three four five five
five sentences นั่นเองนะคะ
ห้าประโยคนะครับ
ใช่ค่ะห้าประโยค
เริ่มเลยครับ Teacher Pear
อ่ะถ้าเกิดเวลาที่จะถาม teacher แพรถามว่า how do you feel เด็กๆปลายทางก็ตอบเลย
I feel hungry
I feel hungry พร้อมกับทำท่าไปด้วย
อืม
อ่าความรู้สึกนี้น่าจะเกิดขึ้นกับเด็กๆแน่นอนเวลาที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับช่วงที่จะตอนพักกลางวันนะครับ ก่อนพักกลางวันนี้จะรู้สึก
ใช่ค่ะ
I feel hungry ถ้านักเรียนรู้สึกหิว นักเรียนยกมือบอกคุณครูปลายทางได้เลยครับว่า Teacher I feel hungry
Hungry ใช่แล้วค่ะ
นี้
Next I feel cold I feel cold
อืม
โอเค ฉันรู้สึกหนาวนั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆปลายทางลองอ่านอ่านออกเสียงเองนะคะ teacher จะเป็นคนถามนะ How do you feel Good job เก่งมากค่ะ I feel sad รู้สึกยังไงเอ่ย
เสียใจ
เสียใจนะคะ ความรู้สึกนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อยกตัวอย่างเช่นอ่ะมีเพื่อนเข้ามาแกล้งเราหรือเขาไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง
แกล้งอืมโดยที่ไม่ตั้งใจแบบนี้
อ่ะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แล้วทีนี้เรารู้สึกเสียใจใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ทำให้เพื่อนรู้สึกเสียใจเนี่ย เราควรที่จะทำไมด้วยคะ teacher ปาล์ม
เรา เราต้องควรกล่าวขอโทษกล่าว sorry กับเพื่อนนะครับ
ใช่
เพราะว่าเพื่อนกำลังรู้สึก feel sad อยู่แบบนี้เราก็ต้อง
อ่ากล่าวกล่าวขอโทษกับเพื่อนนั่นเองนะคะ
กล่าวขอโทษกับเพื่อนนะครับ
ต่อไปค่ะ How do you feel I feel tired
I feel tired ความรู้สึกนี้เกิดจากตอนไหนครับ ถ้าอยู่ในโรงเรียนนี้ความรู้สึกนี้จะเกิดตอนที่นักเรียนพักกลางวันใช่ไหม พอนักเรียนทานข้าวกลางวันเสร็จ นักเรียนจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆจากนั้นทำให้นักเรียน
อ่าที่สนามเด็กเล่น
รู้สึกเหนื่อย
ใช่แล้วค่ะ
พอมาเรียนคาบต่อไปก็จะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมครับ ก็ให้นักเรียนพูดว่า
ใช่
I feel tired
I feel tired โอเคค่ะ
ปาดเหงื่อเลย
I feel happy I feel happy อ่าความรู้สึกนี้จะต้องเกิดขึ้นเมื่อเรียนวิชาอะไรดีนะ teacher ปาล์ม
เรียนแน่นอนครับ เรียนวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียนต้องพูดว่า I feel happy
ใช่ไหมคะ เด็กๆปลายทางรู้สึกแบบนั้นใช่ไหมคะ ค่ะอ่ะโอเค คราวนี้นะคะเรามาดูให้เด็กๆปลายทางนะคะนำใบงานขึ้นมาเลย
ใบงานจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ มีอยู่ สี่ ข้อ ใบงานนี้นะครับจะฝึกทักษะการเขียน writing ในภาษาอังกฤษมีความหมายว่าการเขียนนะครับ การเขียนให้นักเรียนเขียนความรู้สึกที่นักเรียนเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูกันเลยครับ
โอเค และยังมีอีกหนึ่งใบงานนะคะ ในคาบเรียนนี้นะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง ใบงานนะคะ ก็จะมีประกอบด้วยใบงานที่ สาม นะคะ เรื่อง complete the conversation นะคะ ก็คือจะเป็นหน้าตาใบงานแบบนี้เลยให้เด็กๆเตรียมไว้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกิจกรรมของนักเรียนปลายทางค่ะ เด็กๆปลายทาง
ครับผมกิจกรรมของนักเรียนปลายทาง นักเรียนปลายทางครับ ให้นักเรียนหยิบ ใบงานนะครับ ใบงานที่ สอง และใบงานที่ สาม นะครับ ก็คือ writing และก็ complete the conversation หยิบขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนสลับกับเพื่อนเพื่อทำการตรวจนั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นคำชี้แจงของคุณครูปลายทางนะคะ บทบาทของครูปลายทางนะคะ ก็คือให้คุณครูเนี่ยแจกใบงาน สอง ใบนี้นะคะ แล้วก็อธิบายขั้นตอน ถ้าเกิดนักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้คุณครูให้คำชี้แนะแนะแนะแนวทางในการทำใบงานครั้งนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยครั้งนี้เด็กๆเขาจะสลับกันตรวจใช่ไหมคะ ให้อยากให้คุณครูปลายทางนะคะ เออ
ช่วยดู
ดูเรื่องคะแนน อ่าบางทีเขาอาจจะตรวจให้เพื่อนผิด
อืม
อ่า
นักเรียนนะครับ ในการที่คุณครูปลายทางเนี่ยไว้ใจให้นักเรียนได้ตรวจกันเองโดยการสลับใบงานกันนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับเอ่อทำทำแบบสุจริตใช่ไหมครับครูแพรทำความซื่อสัตย์นะครับอย่าอย่าอย่าโกงเนาะ
อ่ามีความซื่อสัตย์อืม ใช่ อย่าโกงคะแนนของเพื่อนๆ แล้วก็อ่านะคะ
อืม
อย่าอย่ารวมคะแนนของเพื่อนผิด ให้ดูให้ดี ให้ระวังให้ดีนะคะ เขาบอกว่าขั้นตอนการทำกิจกรรม อ่ะเรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรม ขั้นตอนการทำกิจกรรมก็คือให้เขียนประโยคแสดงความหมายของภาพให้ถูกต้อง โดยให้ดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนั่นเอง อ่ะ เรามาดูซิว่าตัวอย่างที่เขามีมาให้เด็กๆเป็นอย่างไร อ่า เป็นประโยคที่เราเรียนไปแล้วเลย ใช่ไหมคะ ตัวอย่างก็คือนี่เลย เขามีมาให้ข้อแรก เขามี I feel hungry มาให้ เห็นไหม รูปภาพเวลาดูก็ต้องดู ดู อ๋อ sorry
อ่า teacher แพรครับ เห็นสามคำขึ้นมาแล้ว เป็นตัวช่วยให้นักเรียนใช่ไหมครับ
ขึ้นมาพอดีเลยใช่ค่ะ
นักเรียนครับในในสามคำนี้ออกเสียงว่า sad cold tired ให้นักเรียนมาดูที่รูปที่ สอง ได้เลยครับ เนื่องจากว่ารูปแรกเนี่ยมีคำตอบเฉลยให้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ มาดูรูปที่ สอง ครับ เป็นผู้ชายกำลังทำท่าหนาวสั่นแบบนี้ หนาวสั่นแบบนี้ นักเรียนดูนะครับว่านักเรียนจะเลือกคำไหนคำว่า sad cold หรือ tired ถ้านักเรียนเลือกเลือกแล้วนะครับ
อ๋อ sorry
ถ้านักเรียนเลือกแล้วให้นักเรียนเขียนแบบนี้ครับ โดยประโยคที่นักเรียนเขียนนั้น ตัวแรกตัวแรกในประโยคเห็นไหมครับ ตัว I ตัวนี้จะต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่คือตัวให้นักถ้านักเรียนยังไม่ทราบนะครับว่าตัวพิมพ์ใหญ่เป็นอย่างไรให้ยกมือถามคุณปลายทางได้เลยครับ ว่าตัวพิมพ์ใหญ่ของคำว่า I เนี่ยเขียนแบบไหนนะครับ ให้คุณครูปลายทางเขียนบนกระดานไว้กำกับด้วยนะครับ I feel hungry
อืม
คำว่า feel hungry แบบนี้ตามตัวอย่างนะครับ จะเป็นตัวพิมพ์เล็ก
ใช่ค่ะ ต้องเป็นตัวพิมพ์เล็กอยู่
ใช่ครับ การเขียนประโยคในภาษาอังกฤษนั้น ตอนจบจะต้องมีจุดครับ อย่าลืมนะครับ don't forget full stop จุดนะครับ จะต้องมีทุกครั้งในการเขียนประโยคภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากว่าจะต่างจากภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยจะไม่มีจุดจะเขียนได้เป็นประโยคและก็เว้นวรรคไว้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษนั้นเมื่อจบประโยคแล้วจะต้องมีจุดทุกครั้งครับ
ใช่แล้วค่ะ
อย่าลืมนะครับ
อันนี้เรามาดูรูปภาพต่อไป
ครับข้อต่อไป
อ่าก็เด็กๆก็ดูจากรูปภาพนะแล้วก็ตอบได้เลย teacher ก็มีคำศัพท์มี
ดูแล้วก็เลือกนะครับเนี่ยครับ
adjective ขึ้นให้ดูว่าเด็กๆจะเลือกไปตอบนั่นเองนะคะ
ได้ครับ
อ่ะคราวนี้เรามาดูใบงานต่อไป ใบงานนี้คือใบงานที่ สาม เรื่อง complete the conversation นั่นเองนะคะอ่ะนี่เลยใบงานหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอ่านี่คือชื่อของใบงานนะคะเขาก็บอกว่าขั้นตอนการทำกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ย ขั้นตอนการทำกิจกรรมนำคำในกรอบด้านซ้ายมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คราวนี้เรามาดูพร้อมกัน อ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นั่นเอง คำทางด้านกรอบด้านซ้าย อ่ะเด็กๆดูนะนี่เลย คือส่วนนี้เขามีประกอบด้วยคำว่าอะไรบ้าง nice Jack meet Jill Tide feel แบบนี้นั่นเอง แล้วเด็กๆก็ดูบทสนทนาเลย บทสนทนาเนี่ยเป็นบทสนทนาที่ teacher แพรและ teacher ปาล์มแล้วก็เด็กๆเนี่ยได้ลองฝึกพูดไปหมดแล้ว ลองนำมาตอบดูนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะมาดูเลย บทสนทนาแรกข้างหน้าตรงนี้เลยจะต้องเป็นบุคคลแน่นอน แจ็ค แจ็ค say แจ็คพูดว่า hello my name is อ่ะแล้วก็เว้นไว้ คราวนี้เขาก็บอกว่า โอเค what's your name แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark แบบนี้ อ่าเขาน่าจะถามเกี่ยวกับอะไรนะ ต่อไปแจ็คแล้วก็มีจิวแจ็คกับจิวเขาสนทนากัน จิวก็บอกว่า my name is ตรงนี้ก็ blank ไว้ให้เด็กๆไว้เติมนั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูแจ็คก็ตอบไปอีก แจ็คบอกว่า nice to เอ้ย teacher แพรเกือบพูดออกไปแล้ว nice to แล้วก็ blank ไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ you มาให้อ่าคราวนี้ก็มาดูที่จิวถ้าถ้าแจ็คพูดว่า nice to dot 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 แล้วก็ you คราวนี้จิวจะต้องพูดว่าอะไร เขาก็ blank ข้างหน้าไว้เหมือนเดิม แล้วก็บอกว่า to meet you too แบบนี้ อ่าแจ็คก็สนทนากลับไปอีกว่า how do you อืมเว้นไว้ให้เด็กๆ
dot dot
ปลายทางนำมาเติมนะคะ แล้วจิวก็พูดต่อว่า I feel อ่าให้เด็กๆดูเลย เลือกจากด้านซ้ายมาตอบนั่นเอง